สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้กับรายการ SZ-SAKA นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับ map Creeper Chaos นั่นเองนะครับผมโอเค ก็จะเป็น map ที่เกิดมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งมีอัปเดตเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็แก้บั๊กแก้เอ่อ Herobrine Legend Music นะครับแล้วก็จะมีเอ่อแก้อ่า Building Bug นะครับ เกี่ยวกับการสร้างนั่นเองนะเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะเออ แล้ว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 ต้องทำไง อ๋ออ๋ออ๋อทำไง ทำไงทุกคนทุกคนไม่สร้างกันเหรอ แล้วนั่นมันมันแนแมวแมวพระเหมือนกัน ว้าว ข้างในคุณใส่ชุดพระนะ ผมเห็น อุ้ยเขาสร้างแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาต่อแล้วมาทุกคนโอ้ ว้าว เขาซื้อบล็อกมาทุกคน ซื้อไงวะ กดที่นี่เหรอ อุ้ยผมไม่มีเงินสักบาท <laughs> เพิ่งเข้ามาไม่มีตังค์ ขอเกาะคนรวยๆก่อนละกันนะ เออ เกาะคนรวยๆก่อนละกันสวัสดีครับ เออให้ผมช่วยสร้างไหม มามามาเดี๋ยวผมช่วยสร้างนะครับคุณ เออ คุณทำอะไรอ่ะ นะครับ ผมข้างล่างเขาก็ทำบ้านของเขาไปนะครับ เขาคิดว่าบ้านของเขานั้นจะสามารถหลบ ครีปเปอร์จำนวนขนาดนี้ได้ แต่จริงๆแล้วไม่นะครับ ไม่สามารถหลบได้แน่นอนนะ เออ แล้ว แล้วผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยห้องนี้ทำไมไม่ได้ยินเสียง เอาแค่นี้แหละอาตมาไม่อยากอยู่เยอะ เอากุฏิอาตมาเอาแค่นี้ละกุฏิอาตมาเนี่ย เอาเอาบล็อกหมดชิบหายแล้ว อย่างนี้กุฏิอาตมาก็ไม่เสร็จเลย โอ้ใช้ ห้า จี พี เลยเลย ไม่มีตังไง ไม่มีตัง เอาเอาเอาเท่าที่มีแล้วกัน อาจจะลบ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 ตรงนี้ออก เอ้ยเหี้ย
Oh, no, no, no.
มา กุฏิอาตมาหล่นไปแล้ว โอ้ผมลืมว่าโครงสร้างมันอยู่ตรงนี้โอ้ผมเป็นสถาปนิกที่ยอดแย่ที่สุด
Nope.
ผมไปอยู่กับคนอื่นดีกว่า <laughs> โคตรแย่ โอ้ พังพังพังถล่มหมดเลย แล้วนั่นอะไรใยแมงมุม ว้าว เขามีใยแมงมุมด้วย <laughs> ผมลบบล็อกก่อนแล้วกัน เออ โอ้ไม่นะ โอ้มาแล้วเพลงก็มา อ้าว แล้วไงให้กูเป็น ครีปเปอร์ล่ะ กูก็สร้างบ้านแต่สุ่มให้กูเป็น ครีปเปอร์ โอ้อะไรกัน เดี๋ยวผมระเบิดบ้านหลังนี้ก่อน ผมคิดว่าหลังนี้มันต้องมีคน
สวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย โกเลม เชี่ยโกเลม มึงเรียกโกเลมมา ไม่ ไม่ กูระเบิดเลยแล้วกัน เออ เฮ้ย มันมีคนหล่นลงมาแล้ว เอ้า ครีปเปอร์ตัวสีฟ้าตัวนั้นของใคร ไม่รู้ ไประเบิดหลังนี้ก่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ย ถล่มแล้วว่ะ เฮ้ย กูว่าแล้วมันต้องถล่ม เฮ้ย บนนั้นมีคนป่ะ ใช่คนไหม เฮ้ย คน คน บนนั้นมีคน เฮ้ย คุณครับ <laughs> คุณทำอะไรอ่ะ <laughs> คุณทำอะไร นี่เนี่ย นี่เนี่ย พังเรียบร้อย ตกลงมาเรียบร้อย ผมว่าหลังนี้หลังที่มีโกเลมมันต้องมีคนแน่ๆเลย แล้วแล้ว creeper ตัวนั้นไปยืนทำอะไรตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยมีคน มีคนตก มีคนตก มึงตายแน่ มึงตายแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงโดน เออ เอ้า เอาหวัดดี
สวัสดีครับ
หวัดดีครับ <laughs> เออ โอ้ย ผมโดน ผมโดนแกงแบง อ้าว ตาย เฮ้ย เฮ้ย ระเบิด นี่ เป็นไง เป็นไงพวกมึง เฮ้ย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  มึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน มึงมานี่ มึงตายแน่ มึงตาย เออ เต็มหน้าไปดิ เอ้ย ทำไมเลือดมันลดน้อยจังอะ เอาอีก เอาอีก ยายา อัดตัวมัน อัดตัวมัน อัดตัว อัดตัว เร็วๆประชาชนคน creeper ระเบิด เออ เออ ตาย เฮ้ย มันไม่ตาย มันไม่ตายได้ไง โอเค รอบนี้หวังว่าผมจะได้เป็นคนนะ ผมขอไปอยู่แถว แถวใครวะ บักกันนะน่าแบบไอ้ใครนั้นที่มันมี มี มีอาวุธขวานน่ะ อืม เราจะช่วยเขาทำฐาน เพื่อที่จะกันครีปปี้หลายๆตัวนั่นเอง คือฐานเนี่ยจะต้องห่างๆกันหน่อยนะทุกคน เออ ไม่งั้นครีปปี้แม่งระเบิดมึงแน่นอน ระเบิดทีเดียวฐานมึงไปแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นให้มันระเบิดอย่างละครั้ง เพื่อที่จะป้องกันตนเอง เออ โอเค จะหมดเวลาแล้ว เอาละอีกสิบวินะ ของนู้นก็เขาทำเป็นแบบบังเกอร์กันดีมากเลยนะทุกคน เราก็หลบอยู่ที่นี่แล้วกันแบบไม่ให้ใครรู้นะ เออ หลบกันอยู่ที่นี่แหละ เอ้ย มืดแล้ว อย่านะ อย่าสุ่มกูเป็น creeper อีกนะ เอ้ย ไม่วะ ไม่วะ ไม่สุ่มวะ เออ มาดิ เดี๋ยวครับ เฮ้ย มันเห็นผม มา เราพร้อมบวกเปล่า เปล่า มาดิ เฮ้ย เฮ้ย อย่า โอ้โห สี่ตัวลุมบ้านกู ชิบหายแล้ว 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 เอ้ย มันจะระเบิด เออ เอาอีกแล้ว มันเห็นบ้านกูเป็นหลังแรกเลยอะเอ้ย ไม่เป็นไรระเบิดไอ้นี่แล้วกันนะ เออ เอาเงินก่อน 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 อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก อยู่นู่นแหละนะ รวมกัน รวมตัวกันอยู่นู่นหมดแหละ ผมบอกเลย ผมบอกเลยว่ากุฏิผมไปก่อนเลยหลังแรก <laughs> เฮ้ย มันอยู่ข้างบนกันน่ะ ทำไงอ่ะ ถึงจะขึ้นไประเบิดหน้ามันได้อ่ะ เฮ้ย มันมีคนตก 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 เออ เฮ้ย มันฟันผม มันฟันผมทุกคน มันฟันผม มันฟัน เออ เอ้ย หยุดฟันกู ไอ้เหี้ยนี่ อย่า อย่า เออ ระเบิดไม่ได้วะ เอาไม่ตายได้ไง เอ้า แล้วไป creeper สายฟ้า ว้าว ไป creeper สายฟ้า ว้าว โดนกูแน่แล้วทำไม creeper สายฟ้ากูเป็นตัวสีฟ้าวะ ฮะ ไอคนมีดาบคนนั้นน่ะ มันต้องโดนสักเปี้ยงสองเปี้ยงรู้เปล่า ฮะ เราเรา creeper ทั้งหลาย เราจะไปปากัวกัน ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่ามึงเจอกูแน่มึงโดนมึงโดนกูแน่โดนกูเออไปไม่ให้อยู่หรอกข้างบนเนี้ยไม่ให้อยู่ผมบอกเลยไม่ให้อยู่ อุ้ย อุ้ยเฮ้ยมันทำร้ายครีปเปอร์มันทำร้ายพวกพ้องเรามันทำร้ายเออเออระเบิดมันเพื่อนระเบิดโอ้ยมันกิ้ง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  กิ้งโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขี้โกงเออเฮ้ยมันมีโกเลมมันมีโกเลมโกโกลวยหัวเค็ม เออเออเออ <laughs> มึงจะเก่งขนาดไหนกูถามมึงสิอ่ากูเป็นครีปเปอร์สายฟ้ามึงตายกูบอกเลยมึงตายแน่เหี้ย อยู่ไหนวะ เอ้าไม่ใช่มันตายไปแล้วเหรอ เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเรา <laughs> ครีปเปอร์มาจ้า เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยแม่งเกพี่น้องครับพี่น้องครับ เฮ้ เออเอออ้าวไอ้เหี้ยไม่พอ นี่แน่พอแล้วเรียบร้อย เอ่อผมอยากให้มันแข็งแรงอีกก็ต้อง ก็ต้องทำอีกอันหนึ่งแต่ว่าผมดูแล้วบล็อกไม่น่าพอหรือพออาจจะพอก็ได้ผมซื้อแม่งเลยแล้ว <laughs> ซื้อแม่งเลยแล้วกันนี่เนี่ยนี่เนี่ยเออพอยังไงก็พอบอกเลยยังไงเฮ้ยแต่เวลามันจะไม่พอนะสิปัญหานะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เชื่อมเชื่อมอะไรเชื่อมได้มึงเชื่อมไปก่อนจังหวะนี้กูบอกเลยอะไรทำได้ทำไปก่อนเออเนี่ยโคตรเสาเนี่ยกูบอกเลยว่าเสาเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ผมก็จะยิงครีปเปอร์อยู่บนนี้นะทุกคน เออมาเลยเจอกันอาตมาใส่เกราะแล้ววันนี้ อ่าอาตมามีเกราะวันนี้นะ <laughs> บอกเลยว่าครีปเปอร์มึงมากูจะยิงหน้ามึงแหกเลยกูบอกเลยอยู่ไหนโอ้ยเหี้ยแม่งมือบังไว้สัตว์ โอ้ทำไมมือบังวะโอ้เออ เอ้ยเต็มเลยข้างล่างข้างล่างเต็มเลย ยา เฮ้ย
Nope.
เฮ้ย ยิงไงวะ อ่ายิงหนึ่งดอก ปิ้ว
Nope.
ปิ้ว
Nope.
โคตรอ่อน <laughs> ปิ้วเอ้ยโดน ยิง
Nope.
ยิงเออเต็มหน้าไปดิได้เงินอีกห้าสิบอ้าวฟาร์มเงินกูบอกเลย ฟาร์มเงิน มองไม่เห็นอะแขนกูบัง เอออีกห้าสิบไปดิเออ เอาเอาธนูลูกลูกลูกมีลูกหมดด้วยเหรอ <laughs> มีลูกหมดด้วยนี่หว่า เอาไงดีวะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราต้องเราต้องช่วยเรายิงตัวที่ใกล้ระเบิดนะครับเพราะว่าถ้าเรายิงตัวที่ใกล้ระเบิดแล้วมันระเบิดตายเนี่ยเราจะได้เงินนะครับ เฮ้อ เฮ้ยมันจะระเบิดแล้วทุกคนมันจะระเบิดแล้ว อุ้ยอุ้ยถล่มไม่นะรังที่แข็งแรงที่สุดโอ้ไม่ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว โอ้หลังที่แข็งแรงที่สุดนั้นระเบิดไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วเราก็อยู่ด้วยกันขนาดนี้ อยู่กับมหามวลชนเหี้ยนี่ มึงจะผลักกูทำไมอู้เกือบตกเกือบตกเกือบตก <laughs> คุยไอ้เอ้ยถล่ม เอ้ยถล่มแล้วเอ้ยชนะว่ะโอ้ โอ้เออชนะว่ะโอ้ เออเราก็ต้องทำเสาด้วยนะ เออทำเสาไว้นะครับ อ้าวผิด เอ้า แล้วมึงจะเอาออกทำไม ฮะอยู่ด้วยไม่ได้หรือไง ฮะอยู่ด้วยไม่ได้เลยอยู่ด้วยไม่ได้เลยใช่ไหม เสาหินตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับเงินไม่มีไม่เป็นไรนะครับซื้อหินเพิ่มไม่เป็นไร นะครับเงินไม่มีซื้อหินเพิ่ม อ่าซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มโอเคมีแล้วสิบห้าอันผมบอกเลย ตรงนี้จะเป็นอะไรที่แน่นหนานะครับคือสี่เสานี้นะครับไม่พังแน่นอน สี่เสานี้ไม่พังแน่นอน ผมลบออกไปก่อนแล้วกัน ผมขอตัวนี้เป็นเหล็กให้หมดเลยแล้วกัน โอ้ย เอาไอ้เหี้ยกูสร้างอย่างดีกูเป็น creeper โธ่ โอ้นี่บ้านกูเลยเนี่ย โอ้ที่ที่อยู่กูเลยโอ้โหกูสร้างอย่างดีกูเป็น creeper เฉยโอ้จบแล้ว เฮ้ยนั่นมัน บุตรผู้ชายบุตรชายคนนั้นมันเออเอาอีกเอาอีกสามมันเอาไอ้เหี้ยแม่ง อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย double คน เอ้ยโดนไปหนึ่งดอก เราช่วยแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยขึ้นยังไงก่อน ขึ้นยังไงก่อน ขึ้นยังไงเฮ้ยเฮ้ยคนนี้เหยียบเหยียบ เหยียบ เหยียบ ระเบิดมัน ระเบิดโอ้ยจะตายแล้ว กูจะตายอย่าฟันกู อย่าฟันระเบิดสิคิปปี้เออตายไหมนะไม่รู้ซ้ำ ซ้ำสิ ซ้ำซ้ำอีก ซ้ำสิเพื่อนซ้ำมัน เอาให้มันตายอีนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยบักนี่หล่นแล้ว น้ำ เออเต็มหน้าเต็มหน้าเต็มหน้าไปดิไปลุมมันเพื่อนลุมมันมันหล่น <laughs> โอ้มาตายเรียบร้อยเออขนาดตายยังซ้ำอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแค้นจัดอ่ะเออ เฮ้ยในบ้านในบ้านเฮ้ยเจ็ดวิผมขอผมขอผมขอเงินหน่อย ผมขอเงินหน่อย ผมขอเงินหน่อยนะผมขอเงินหน่อยเออห้าสิบบาทเป็นของกูนะมนุษย์ชนะก็เรื่องของมึงแต่กูได้เงินแล้ว แล้วมันไปอยู่ไหนกันหมดว่ามนุษย์อะ เอามนุษย์หรือกูชนะเนี่ย มันอยู่ข้างบนเนี่ยทุกคนเป็นระเบิดมันดิ อ่ะจบแล้วเอาล่ะทุกคนจบไปแล้วนะครับสำหรับ map Creeper Chaos นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจพอเป็นกำลังใจให้นะครับผมจะได้มีคลิปใหม่อ่าพุดออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขออภัยที่ปล่อยคลิปช้านะครับ เพราะเนื่องจากว่าอ่าเป็นลองโควิดนะครับ ไอไม่หายนั่นเองนะ เออมัน cast Game ไม่ได้ก็เลยเอาไม่ cast นะตอนเป็นลองโควิดนะแต่ตอนนี้ก็หายแล้วแล้วก็มา cast ให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับผมใครที่อยากเล่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งอ่าลิงก์ map ไว้ใต้ description นั่นเองนะก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ map หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ